เสียงอ่านเรื่อง อมิตสารัตถสูตร ในหมวดสัทธธรรม ปุณฑรีกะ จัดทำโดย ทีม Buddhavana เสียงอ่าน นันทนาพงศ์ปฐม ปริเฉทที่ 1 จริยคุณวรรค ข้าพเจ้าได้สดับมาดังนี้ สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคประทับบนเขาคิชกูฏในนครราชคฤห์ พร้อมด้วยหมู่มหาภิกษุจำนวน 12,000 รูป พระโพธิสัตว์มหาสัตว์ 80,000 องค์ เทพ นาค ยักษ์ คนธรรพ์ อสูร ครุฑ กินนร มโหราก หมู่ภิกษุ ภิกษุณี อุบาสก อุบาสิกา มหาจักรพรรดิ จุลจักรพรรดิ จักรพรรดิทอง จักรพรรดิเงิน และพระเจ้าจักรพรรดิทั้งหลาย พระราชา ราชบุตร ขุนนาง ราษฎร บัณฑิต สตรี คหบดีแห่งแคว้น ต่างก็พร้อมด้วยบริวาร นับได้จำนวนร้อยพันหมื่น ต่างมาห้อมล้อมด้วยตนเอง มาเฝ้ายังที่ประทับของพระพุทธองค์ น้อมเศียรลงกระทำศิราภิวาทยังเบื้องพระพุทธบาท แล้วประทักษิณาร้อยพันรอบ เผาเครื่องสุคน โปรยปลายบุพชาติมาลีนานาพันธ์ เพื่อถวายสักการะ เมื่อถวายพุทธสักการะแล้ว ก็ถอยมานั่งอยู่ด้านหนึ่ง บรรดาพระโพธิสัตว์เหล่านั้น ก็มีนามว่า พระมัญชุศรีธรรมราชกุมาร พระมหาเตชะคันธรรมราชกุมาร พระอโศกาคันธรรมราชกุมาร พระมหาปฏิภาณคันธรรมราชกุมาร พระเมตไตรโพธิสัตว์ พระนายกโพธิสัตว์ พระไภสัชยราชโพธิสัตว์ พระไภสัชยสมุทคตโพธิสัตว์ พระปุสปเกตโพธิสัตว์ พระปุสปะประภาเกตโพธิสัตว์ พระธารณีอิศวรราชโพธิสัตว์ พระอวโลกิเตศวรโพธิสัตว์ พระมหาสถามะปราปตะโพธิสัตว์ พระนิตะโยธยุกตะโพธิสัตว์ พระรัตนมุทราปานีโพธิสัตว์ พระรัตนกูฏโพธิสัตว์ พระรัตนทันทโพธิสัตว์ พระไตรโลกวิกรมโพธิสัตว์ พระวิมลโพธิสัตว์ พระคันธหัสดีโพธิสัตว์ พระมหาคันธหัสดีโพธิสัตว์ พระศรีหนาถราชโพธิสัตว์ พระสิงหโลกกรีธาโพธิสัตว์ พระสิงหวิกรีทิตะโพธิสัตว์ พระสิงหวีริยะโพธิสัตว์ พระสุรพลโพธิสัตว์ พระสิงหเตชะโพธิสัตว์ พระวยูหะโพธิสัตว์ พระมหาลังการะโพธิสัตว์ อันเป็นพระโพธิสัตว์มหาสัตว์จำนวน 80,000 พระโพธิสัตว์ทั้งหลายเหล่านี้ ล้วนจะมิใช่ธรรมกายโพธิสัตว์ก็หาไม่ อันได้สำเร็จแล้ว ซึ่งศีล สมาธิ ปัญญา วิมุตติ วิมุตติทัศนะ ในดวงจิตนั้นแล ก็สงบนิ่ง ทรงสมาธิฌานอยู่เป็นนิจ เป็นผู้สงบเงียบ มิหวาดกลัว ไม่ปรุงแต่ง ไม่ทยานอยาก ทั้งจะไม่เข้าสู่วิปลาสสัญญาอีก เป็นผู้สงบนิ่งใส มีอัธยาศัยสูงส่ง กับไม่ทอดอาลัย และรักษาไว้ได้ ไม่เคลื่อนคลอนนับร้อยล้านโกฏกัน ธรรมทวารประมาณจำนวนไม่ได้ ก็ปรากฏขึ้นเฉพาะหน้า ได้บรรลุมหาปัญญาญาณ แทงตลอดสัพพธรรม รู้จำแนกสัตยธาตุและสัตยลักษณะด้วยความแจ่มแจ้ง ความมี ความไม่มี ความเด่น ความด้อย ก็รู้อย่างแจ่มชัด อีกสามารถรู้ความปรารถนาของอินทรีย์ และภาวะทั้งปวงได้เป็นอย่างดี ใช้ธารณีและปฏิภาณอันไม่ติดขัด อาราธนาให้พระพุทธเจ้า หมุนธรรมจักรแล้วสามารถอนุโลมตามการหมุนนั้นด้วย ก็น้ำตาจากการบำเพ็ญธรรมจำนวนน้อยนิดที่ได้ร่วงหล่นมาก่อนนั้น ก็เพื่อชะล้างให้ท่วมท้นตัณหาธุลี เปิดทวารแห่งนิพพาน โบกพัดกระแสลมแห่งวิมุตติ กำจัดความรุ่มร้อนของโลก ด้วยธรรมที่ฉ่ำเย็นแล้วแล จึงใช้ปฏิจจสมุปบาทที่คัมภีรภาพมาประพรมอวิชชา ชรา โรค และมรณะ อันความทุกข์ที่แรงกล้าก็ดุจแสงแห่งสุรี แล้วจึงนำอนุตตรมหายานธรรมที่เป็นพาหนะใหญ่ ยังความชุ่มชื้นให้สรรพสัตว์ผู้มีกุศลพีชะทั้งมวล ทำให้เมล็ดพันธุ์แห่งความดีงามกำจายทั่วไปในบุญญเกษตร ยังให้เมล็ดแห่งโพธิเหล่านั้นงอกงาม มีปัญญาญาณเสมือนสุริยันและจันทรา มีอุปายะเป็นดั่งฤดูกาล เกื้อกูลให้มหายานกิจเจริญวัฒนา ยังให้หมู่สัตว์ได้สำเร็จพระอนุตตรสัมมาสัมโพธิอย่างรวดเร็ว เป็นสุขเกษมในสัจจะอันวิเศษ คัมภีรภาพอยู่เป็นนิจ มีมหากรุณายิ่งใหญ่ ไม่อาจประมาณ เปลื้องทุกข์ให้สรรพสัตว์ เป็นกัลยาณมิตรที่จริงแท้ของหมู่สัตว์ เป็นมหาบุญญเกษตรที่ดีเยี่ยมของหมู่สัตว์ เป็นอาจารย์ที่ไม่ได้เชื้อเชิญของหมู่สัตว์ เป็นสถานที่ปลอดภัยและผาสุกของหมู่สัตว์ เป็นที่ช่วยเหลือ เป็นที่ปกป้อง เป็นที่พึ่งพิงที่ยิ่งใหญ่ ทุกสถานก็ล้วนแต่เป็นมหานายกะ คือผู้นำที่ยิ่งใหญ่แห่งหมู่สัตว์ สามารถเป็นดวงเนตรของผู้ในตาบอด สามารถเป็นหู จมูก ลิ้นของโสตหนวก จมูกแหว่ง และเป็นใบ้ ผู้ที่อินทรีย์ทั้งปวงบกพร่อง ก็สามารถยังให้สมบูรณ์ ผู้เห็นผิดเป็นชอบ สิ้นสติที่ควร ก็จะเป็นมหาสัมมาสติ เป็นนาวาจารย์ เป็นมหานาวาจารย์ ผู้รื้อขนเวไนยสัตว์ ข้ามสังสารสาครสู่ฝั่งพระนิพพาน เป็นแพทยราช เป็นมหาแพทยราช รู้จำแนกลักษณะของโรค และรอบรู้ซึ่งสรรพคุณแห่งยา จัดยาอนุโลมตามโรค ยังให้หมู่สัตว์เป็นสุข เป็นสารถี เป็นมหาสารถีผู้ไม่ประมาทในจริยาทั้งปวง อุปมาผู้เชี่ยวชาญการคชสารและการอาชา จะเป็นผู้สามารถฝึกฝนหมู่สัตว์ได้ แม้ผู้อื่นจะฝึกไม่ได้ พระโพธิสัตว์เหล่านี้เป็นดังราชสีห์ที่มีอำนาจบำราบเดรัจฉานทั้งปวง อันจะทำลายราชสีห์นี้ได้โดยยาก แล้วท่องเที่ยวไปในบารมีทั้งปวงของพระโพธิสัตว์ ในตถาคตภูมินั่นเล่าก็มั่นคงไม่หวั่นไหว ธำรงมั่นในกำลังแห่งปณิธาน แล้วชำระพุทธเกษตรให้บริสุทธิ์ได้อย่างไพบูลย์ มิช้านานจักได้สำเร็จพระอนุตตรสัมมาสัมโพธิ นี้แลคือพระโพธิสัตว์มหาสัตว์ทั้งหลายที่ล้วนแต่มีกุศลเป็นอจินไตยอย่างนี้ แล้วภิกษุเหล่านั้นก็มีนามว่า พระสารีบุตรผู้เลิศมหาปัญญา พระโมคคัลลานะผู้เลิศอภิญญา พระสุภูผู้มีอายุ พระมหากัจจายนะ พระมันตานีบุตร พระปูรณะ พระอัญญาโกณทัญญะ พระอนุรุทธะผู้เลิศทิพยจักษุ พระอุปาลีผู้เลิศทรงวินัย พระอานนท์ผู้เลิศอุปถาก พระราหุลผู้เป็นพุทธชิโนรส พระปุปปนันทะ พระเรวตะ พระกัปปินะ พระวักกุละ พระอรชุนะ พระสวาคตะ พระมหากัสสปะผู้เลิศธุดงค์ พระอุรุเวลากัสสปะ พระคยากัสสปะ พระนทีกัสสปะ ซึ่งล้วนแต่เป็นพระอรหันต์ผู้สิ้นสังโยชน์และอาสวะทั้งปวง จะไม่กำเริบเคลือบย้อมอีก เป็นผู้หลุดพ้นโดยชอบแล้ว ครั้งนั้น พระมหาลังการโพธิสัตว์มหาสัตว์ ได้ทอดทัศนามหาชนทั้งหลายโดยทั่วว่าต่างมีจิตตั้งมั่นดีแล้ว จึงพร้อมด้วยหมู่พระโพธิสัตว์มหาสัตว์จำนวน 80,000 ในสมาคมนั้น ต่างลุกขึ้นจากอาสนะ แล้วมายังที่ประทับของพระพุทธองค์ ได้น้อมเศียรลงนมัสการเบื้องพระพุทธบาทแล้ว ประทักษิณาวัตรร้อยพันรอบ เผาและโปรยทิพยมาลี ทิพยสุคน ทิพยอาภรณ์ ทิพยเกยุระ ทิพยรัตนะอันหาค่ามิได้ที่ลอยมาแต่นภากาศ แน่นขนาดอยู่ทั้งสี่ด้าน เพื่อถวายแด่พระพุทธองค์ ทิพยโภชนา และทิพยบาท อันโภชนาหารที่มีรสชาตินับร้อยประการ ก็บรรจุอยู่เต็มเปี่ยมในภาชนะนั้น แม้ได้เห็นรูป ได้สูดกลิ่น ก็จะอิ่มได้เอง ธงและฉัตรอันเป็นทิพย์ ร่มและม่านอันเป็นทิพย์ อีกเครื่องดนตรีอันเป็นทิพย์ที่ไพเราะเสนาะโสตก็ตั้งอยู่ในทุกแห่ง แล้วดนตรีสวรรค์ก็บรรเลงถวายพุทธบูชา มาคุกเข่าอย่างเบื้องหน้าพระพุทธองค์ พนมกรแล้วมีจิตเสมอกัน ได้กล่าวสโลกสรรเสริญเป็นเสียงเดียวกันว่า โอ้ ยิ่งใหญ่จริงหนอ พระผู้มหาตรัสรู้ มหาอริยบดี พระผู้ไร้มนทิน ไม่แปดเปื้อน และไม่ข้องขัด พระผู้เป็นสารถีผู้ฝึกเทวดา มนุษย์ ดุจการฝึกคชสารและอาชา กระแสธรรมและความหอมแห่งพระคุณธรรมกำจรไปทั่ว พระปัญญา พระอัธยาศัยสงบนิ่งแล้วจากความหวาดกลัวและเครื่องกังวล มโนดับ วิญญาณสิ้น จิตนั้นเล่าก็สูญ ขาดจากความตรึก ความจำ และการระลึกที่เพ้อฝันลวงหลอกได้เป็นนิจ ไม่เข้าสู่มหาสังสารทั้งปวงอีกต่อไป พระพุทธกายนี้มิได้มีอยู่ และมิได้ปราศจาก มิใช่เหตุ มิใช่ปัจจัย ทั้งมิใช่ตนเองและผู้อื่น มิใช่เหลี่ยม มิใช่มุม มิใช่ความสั้นและความยาว มิใช่การออก มิใช่การจม มิใช่การเกิดขึ้นและดับสิ้น มิใช่การสร้าง มิใช่การตั้งขึ้น มิใช่การทำขึ้น มิใช่การนั่ง มิใช่การนอน มิใช่การเดินและยืน มิใช่เคลื่อนไหว มิใช่หมุนเวียน มิใช่ปิดเงียบ มิใช่การเข้าถึง มิใช่การถอยออก มิใช่ปลอดภัยและอันตราย มิใช่ถูก มิใช่ผิด มิใช่การบรรลุหรือวิบัติ มิใช่นั้น มิใช่นี้ มิใช่การไปหรือมา มิใช่เขียว มิใช่เหลือง มิใช่แดงหรือขาว มิใช่แดง มิใช่ฟ้า และมิใช่ม่วง หรือสีสันทั้งปวง ทรงเป็นที่ก่อเกิดของศีล สมาธิ ปัญญา วิมุตติทัศนะ วิชชาสาม ฤทธิ์หก โพธิปักขิยธรรม เมตตา กรุณา ทศพละ เวสารัชชะ ทรงเป็นเหตุปัจจัยแห่งกุศลกรรมของสรรพสัตว์ ทั้งมีวรกายสูงหนึ่งตึง หกเชีย มีวรรณะดั่งทองชมพูนุช พระรัศมีแผ่ไปในสารทิศ สว่างสดใสเป็นหนักหนา พระอุณาโลมก็ดุจดวงจันทร์ ประพาสมณฑลก็ดุจดวงอาทิตย์ ส่วนพระเกศานั้นเล่าก็ขมวดดำขลับ และยังมีพระอุศนีมังสะ พระเนตรแจ่มใส และพระโลมาจักษุบนล่าง ดังพระยาโค พระขนง พระโลมาจักษุก็ดำขลับ กว้างรับกับพระโอษฐ์และพระปรางยิ่งนัก พระโอษฐ์และพระชิวหาก็แดงสดประหนึ่งผลตำลึงสุก ส่วนพระทนทั้ง40นั้นไซก็ขาวดุจหิมะ พระนาลาดแผ่กว้างได้ปริมณฑล พระนาสิกก็เป็นสันยาว พระอุระก็ปรากฏอักขระสวัติกะ อุปมาหน้าอกของราชสีห์ พระหัตถ์และพระบาทก็อ่อนนุ่ม กับทั้งพร้อมด้วยลวดลายมงคลพันประการ ฝ่าพระหัตถ์และพระบาทเรียบนูน ใช้พระหัตถ์ลูบพระชานุ โดยไม่ต้องน้อมพระวรกาย พระกรงามได้รูป พระกันปุระยาว พระองคุลีก็เรียวยาว พระชวีก็ละเอียดอ่อนนุ่ม มีพระโลมชาติเวียนขวา ข้อพระบาทและข้อพระชานุไม่ปรากฏ พระคูหยะก็เร้นอยู่ในฝัก มีพระธรรมนีสำหรับนำรสอาหารก็ดีเลิศ อันแสดงว่า ภายในสุขสว่างบริสุทธิ์ ปราศซึ่งมลทิน มิต้องสงน้ำก็มิเปื้อนฝุ่นละออง มหาบุรุษลักษณะทั้ง32 มงคลลักษณะอีก80อย่างนี้ พึงทัศนาได้ ที่แท้นั้นเล่าก็ไร้ซึ่งลักษณะ มิใช่รูปลักษณะ สรรพสิ่งที่มีลักษณะ ดวงตาย่อมเห็นได้ ลักษณะแห่งความไร้ลักษณะก็มีกายลักษณะ กายลักษณะของสรรพสัตว์ก็มีลักษณะอย่างนี้ สามารถยังให้สรรพสัตว์นมัสการด้วยความสมนัต เกิดจิตเลื่อมใส แสดงถึงความเคารพและอัธยาศัยอันดี เหตุเพราะมมังการและอัสมิมานะของพระองค์ได้ถูกกำจัดสิ้นไป จึงได้สำเร็จซึ่งสรรพางที่วิเศษเช่นนี้ หมู่ข้าพระองค์จำนวน 80,000 ขอนมัสการน้อมเป็นที่พึ่งด้วยเสียงเกล้าต่อพระผู้ดับความตรึก สัญญา จิต มโน วิญญาณดีแล้ว พระผู้เป็นสารถีฝึกหัตถีและอาชา ผู้ไม่ถูกผูกมัดด้วยความเป็นอริยะ ขอน้อมเป็นที่พึ่งด้วยเสียงเกล้าต่อธรรมรูปกาย อันประชุมอยู่ด้วยศีล สมาธิ ปัญญา วิมุตติทัศนะ ขอน้อมเป็นที่พึ่งด้วยเสียงเกล้าต่อลักษณะที่ประเสริฐสูงสุด ขอน้อมเป็นที่พึ่งด้วยเสียงเกล้าต่อพระผู้จะอย่างวัดได้โดยยาก พรหมโคสะก็ดุจอสุนีบาทที่ดังก้องไป8สำเนียง วิเศษอัศจรรย์ บริสุทธิ์และคัมภีรภาพยิ่งนัก อริยสัจสี่ บารมี6 ปัจจัย12 ก็อนุโลมเปลี่ยนตามสรรพสัตว์ จิตและกรรม ผู้ได้สดับแล้ว จิตย่อมสุขเกษม ประหารเครื่องผูกมัดทั้งปวงของสังสารวัฏที่ไม่มีประมาณเสียสิ้น ผู้ได้สดับบ้างก็บรรลุโสดาบัน สกิทาคามี อนาคามี อรหันต์ ไร้อาสวะ ไร้การปรุงแต่ง ตรัสรู้ปัจจยการ ได้เป็นพระปัจเจกพุทธะ ไม่เกิด ไม่ดับ บรรลุโพธิสัตว์ภูมิ บ้างได้บรรลุถึงธารณีประมาณมิได้ มีมหาปฏิภาณโกศลอันไม่ข้องขัด กล่าวแสดงสโลกอันสุขุมคัมภีรภาพ ท่องเที่ยวและลงสงในธรรมโบกขรณี บ้างก็เหาะไปด้วยฤทธานุภาพ มีฤทธิ์ให้น้ำและไฟพวยพุ่งเข้าออกจากร่างกาย จากแห่งธรรมเป็นอย่างนี้ มีลักษณะอย่างนี้ บริสุทธิ์เป็นอนันตะ ยากแก่การคิดอย่างได้ หมู่ข้าพระองค์ขอนมัสการ น้อมธรรมจักรที่หมุนเคลื่อนเป็นที่พึ่ง ขอนมัสการ น้อมพรหมโคสะเป็นสรณะ ขอนมัสการ น้อมปฏิจจสมุปบาท อริยสัจ บารมีเป็นสรณะ พระโลกนาถเมื่อการก่อนนับกันมิได้ ทรงภาคเพียร บำเพ็ญ ฝึกฝนในกุศลจริยาทั้งปวงด้วยความทุกข์ยาก เพื่อข้าพระองค์ มนุษย์ เทพ นาค พูด และเพื่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย สามารถสละสิ่งทั้งปวงที่ยากแก่การสละ ทรัพย์ รัตนะ ภริยา บุตร และเมืองนคร อันทำทั้งภายในและภายนอกก็มิทรงหวงแหน ศีรษะ ดวงตา ไขกระดูก มันสมองก็ให้เป็นทานแก่มนุษย์ได้ น้อมสมาทานบริสุทธิศีลจากพระพุทธเจ้าทั้งปวง แม้นสิ้นชีพก็มิยอมให้ด่างพร้อยทำลาย หากมีผู้นำดาบ หอกมาทำร้าย ด่าว่าหยาบคาย ดูแคลนหยามเหยียดก็ไม่โกรธแม้นที่สุด เป็นเวลาหลายกันที่ล้มเหลว แต่ไม่ทรงเหน็ดเหนื่อยและเกียจคร้าน ตลอดทิวาและราตรีก็สำรวมจิตทรงฌานอยู่เป็นนิจ ศึกษามรรคธรรมทั้งปวงโดยถ้วนทั่ว มีปัญญาญาณลึกซึ้ง เข้าถึงพีชะของหมู่สัตว์ เหตุนี้บัดนี้พระองค์จึงบรรลุถึงกำลังอันเป็นอิสระ เป็นใหญ่ในธรรม เป็นองค์ธรรมราชา ข้าพระองค์ทั้งหลายต่างขอนมัสการ และน้อมพระองค์ผู้ภาคเพียรในสิ่งที่เพียรได้ยากเป็นที่พึ่ง